ท่านผู้รักชาติรักประชาธิปไตย ท่านวิทยากร ท่านกรรมการบริหารมูลนิธิ และสถาบันปรีดีพนมยงค์ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางออนไลน์ ท่านทั้งหลายครับ ความไม่เชื่อมั่นในเสียงของประชาชน ความหวาดวิตกต่ออำนาจของประชาชนในการเปลี่ยนแปลงประเทศ เป็นเหตุผลที่ซ่อนอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ห้ามไม่ให้ประชาชนร่วมร่างรัฐธรรมนูญโดยตรง ไม่สามารถให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง ศาลรัฐธรรมนูญให้เหตุผลที่ไม่สามารถมีสสรจากการเลือกตั้งโดยตรงในการร่างรัฐธรรมนูญได้ เพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้อำนาจสสรจากประชาชนทำเช่นนั้น แต่ประชาชนมีอำนาจในการเห็นชอบในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ด้วยการแสดงประชามติ นั่นคือการตีความรัฐธรรมนูญที่มาจากผลผลิตของคณะรัฐประหาร ว่ากันตามหลักการประชาธิปไตยแล้ว ประชาชนมีสิทธิ์อันสมบูรณ์ในร่างกติกาสูงสุด และอำนาจอธิปไตยต้องมาจากประชาชน เราจึงจะเรียกประเทศของเราได้ว่าเป็นประชาธิปไตยได้อย่างเต็มปาก การมีส่วนร่วมของประชาชนในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ก็จะเป็นไปอย่างจำกัดตามคำวินิจฉัยของศาล แต่เราก็สามารถออกแบบให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนมากที่สุดได้ อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงหรือไม่ในประเทศไทย รัฐธรรมนูญไทยปี หกสิบ ได้วางระบบให้ใช้อำนาจผ่านองค์กรตามรัฐธรรมนูญ เช่นรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาล ไม่ใช่โดยประชาชนกระทำเองโดยตรง ศาลเคยวินิจฉัยว่าการจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญ หรือการให้ประชาชนมีส่วนร่วมโดยตรง ต้องอยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญเดิม หากรัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติให้ประชาชนเสนอร่างได้โดยตรง การดำเนินการเช่นนั้น ถือว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญ แม้ประชาชนสามารถแสดงเจตจำนงผ่านประชามติ แต่ประชามติเป็นเพียงความเห็นชอบ หรือไม่เห็นชอบที่จัดทำโดยกลไกที่รัฐธรรมนูญกำหนด ไม่ใช่การร่างโดยประชาชนเอง แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำอย่างไรให้เกิดการมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญโดยประชาชนมากที่สุด รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนก็จะเป็นกติกาและกฎหมายสูงสุดของประเทศ เป็นสัญญาประชาคมที่กำหนดโครงสร้างอำนาจ และสิทธิของประชาชน หากรัฐธรรมนูญถูกออกแบบโดยประชาชนเพื่อประชาชนและเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ประเทศนั้นก็ย่อมมีรากฐานแห่งประชาธิปไตยที่มั่นคงและยั่งยืน รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจะช่วยป้องกันการผูกขาดอำนาจ และลดความเหลื่อมล้ำทางการเมือง สร้างความเชื่อมั่นว่ากฎหมายสูงสุดของประเทศเป็นของประชาชน ไม่ใช่ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง จากรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนสู่ประเทศของประชาชน เมื่อประชาชนมีสิทธิ์ออกเสียง มีมีส่วนร่วมและตรวจสอบอำนาจรัฐได้อย่างแท้จริง ประเทศจะก้าวสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ประเทศของประชาชนต้องเป็นประเทศที่เคารพสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจที่เป็นธรรม ผู้คนอยู่กันด้วยภราดรภาพและความสมานฉันท์ รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนแปลงตัวบทกฎหมาย แต่คือการสร้างวัฒนธรรมสร้างระบบที่ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศอย่างแท้จริง เพื่อให้ประเทศไทยก้าวสู่ความมั่นคงยั่งยืน และเป็นประเทศที่ประชาชนทุกคนภาคภูมิใจ การมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเป็นพื้นฐานในการสร้างประเทศของประชาชน ประเทศที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริง มีสิทธิเสรีภาพและมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงในการกำหนดอนาคตของประเทศ ผ่านกลไกประชาธิปไตยและหลักนิติรัฐ แน่นอนว่าจากประวัติศาสตร์ของประเทศส่วนใหญ่ ประเทศของประชาชนไม่อาจเกิดขึ้นจากการมอบให้ด้วยความเต็มใจของชนชั้นนำหรือชนชั้นปกครอง โดยเฉพาะชนชั้นปกครองที่มีอำนาจผูกขาดทางเศรษฐกิจและการเมือง และเสวยสุขมีอภิสิทธิ์ แต่เกิดจากการเรียกร้องต่อสู้รณรงค์ให้เกิดขึ้น โดยเริ่มต้นที่การมีกติกาสูงสุด รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนก่อน นี่คือสิ่งที่เราจะร่วมกันระดมความคิดเห็นและเสวนาในวันนี้นะเพื่อที่จะทำให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน และนำไปสู่ประเทศของประชาชน ในขณะนี้เองเราก็มีสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งผมคิดว่าสังคมไทยประเทศไทยชาวไทยจะต้องมีสติ ในการที่จะทำอย่างไรให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และไม่ก่อให้เกิดสงครามและความเดือดร้อนต่อประชาชน ขอบคุณครับ